สวัสดีค่ะทุกคน My Love เองนะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า ก็คือ My Love นะคะ ถอดเหล็กด้านล่างแล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะ My Love ก็กำลังใส่รีเทนเนอร์นะคะ ทางด้านบนด้านล่างเลย แต่ว่าใส่เป็นแบบใสนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่พูดไม่ค่อยชัดบ้างนะคะทุกคน โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ My Love ก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนั่นเอง ดูจาก background แล้วชื่อคลิปหรือปกคลิปแล้วนะคะ ก็น่าจะพอเดากันได้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ย My Love จะมาแกะพัสดุอะไรกัน ก็คือเป็นพัสดุพวกของเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่า My Love อะรอทำคลิปนี้มานานมาก เพราะว่าเขาอะแบ่งจองเป็นรอบๆนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้สั่งทีเดียวเนาะก็ค่อยๆทยอยสั่งมาทีละนิดทีละนิดจนสั่งครบทุกอันที่อยากได้แล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปแกะพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ จะให้ดูว่ามีประมาณ 5 กล่องนะคะ ทุกคนนี่ เอาขึ้นมาให้เห็นไม่หมดนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเริ่มจากกล่องแรกนะคะ สุ่มดวงมาเป็นกล่องนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวแกะเลยนะคะ ทุกคนเราจะไม่รีรอรอช้าแล้วนะ เพราะว่าไมเลิฟก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็รอมานานแล้วนะคะ หมายถึงรอวันที่จะมาได้แกะนะ1 2 3เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทุกคนงงไหมคือไมเลิฟแกะด้านหลังไงเป็นอันนี้นะคะเขามีของแถมด้วย อันนี้จะเป็นของในกล่องนะคะ ทุกคนที่เห็นเลยก็คือเป็นลูกอมนะคะ ลูกอม2อันเป็นรสโคล่านะคะน่ารักดี นี่เขามีโน้ตเขียนมาด้วยนะคะ ทุกคนเขาเขียนว่า
Thank you for order ขอบคุณที่มาสั่งสินค้าร้านเรามาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะ Take care แล้วก็ชื่อร้านนะคะ
อันนี้จะเป็นร้านที่แปลกเพื่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ของในเรื่องบาร์บี้เนาะนี่จะเป็นการ์ดนะคะ อันนี้จะมาจากการ์ตูนเรื่องไอคัสึนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าจะมีใครรู้จักไหมแต่ว่าเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับไอดอลนะคะ จริงๆอ่ะก็ตามเรื่องนี้มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้ซื้อของที่เป็นแบบเรื่องนี้สักทีนะคะ จนมาเจอการ์ดนี้แล้วแบบมันเป็น <laughs> คือจะเล่าว่าการ์ดเนี้ยทุกคนมันเป็นการ์ดชุดแรกนะคะ ที่นางเอกหรือว่าอิจิโกะเนี่ยใช้ในการแบบออดิชั่นนะคะ ทุกคนก็เลยเห็นแล้วรู้สึกแบบเป็นก้าวแรกอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากได้นะคะ นี่จะมี3ใบนะคะดูดิน่ารักไหมทุกคน ก็อันนี้นะคะจะเป็นรองเท้า แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกระโปรงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นนางเอกของเรานะคะ ต่อไปนะคะกล่องที่เหลืออีก4กล่องเนี่ยก็จะเป็นบาร์บี้หมดเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้เรื่องไหนก่อนอะไรแบบนี้เนาะเริ่มจากกล่องนี้ละกันนะคะ เพราะว่าใกล้มือสุดแล้วตัดเลยเนาะเนื่องจากว่าไมเลิฟไม่มีคัตเตอร์นะคะ ก็เลยใช้กรรไกรแทน จริงๆแล้วไมเลิฟสั่งมาไม่ครบนะคะ ในร้านเขาอ่ะมี ขายมากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเลือกสั่งมาเฉพาะอันที่ตัวเองแบบชอบนะคะ นี่ ลุ้นเองได้ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นมงกุฎนะคะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วย ก็คือ2อันนี้นะคะจะมาจากบาร์บี้โรงเรียนเจ้าหญิงนะคะวิแอบจิ๋วเหมือนกันนะเนี่ย จิ๋วกว่าที่คิดไว้อีกนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะจากสร้อยกันก่อนละกันเนาะ ไม่แน่ใจว่าจำถูกจำผิดยังไง แต่อันนี้น่าจะเป็นสร้อยของเจ้าหญิงแบร์นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจะเป็นสร้อยแบบนี้เลยเนาะ เอาจริงน้องจิ๋วมากแต่ให้เทียบกับนิ้วชี้ <laughs> น้องจิ๋วมากเลยอะ พวกนี้นะคะจะเป็นงาน handmade หมดเลยนะคะทุกคนก็เลยแบบใช้เวลาในการรอสินค้าแต่ละรอบนานนิดนึงเนาะก็จะประมาณนี้นะคะจี้ก็คือจะเป็นรูปหัวใจเนาะน่ารักมากเลยอะนี่ก็ไว้เดี๋ยวไม้นะคะ จะขึ้นรูปบาร์บี้ที่ใช้สร้อยนี้ละกันนะคะ ขึ้นไว้ให้เป็นตัวอย่างเนาะเผื่อแบบใครจะจำได้นะคะ ต่อมานะคะอีกอันนึงก็จะเป็นมงกุฎนั่นเอง มงกุฎนี้ก็แอบจิ๋วกว่าที่คิดไว้ เอาจริงเขาแพ็คดีมากแพ็คแบบไม่ต้องกลัวว่ามงกุฎจะหักหรือว่าของจะเสียหายอะทุกคน นี่นะคะ มงกุฎจะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เอาจริงทุกคนคือมงกุฎงานเนียบมาก เหมือนแบบของการ์ตูนจริงๆเลยอะเดี๋ยวเมลจะขึ้นรูปมงกุฎไว้ให้นะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ก็คือสวยมากแล้วก็เหมือนมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อุ้ยน่ารักนะเอาดี <laughs> โอเคค่ะ กล่องต่อไปนะคะ เราเอากล่องนี้ดีกว่า เริ่มสนุกเริ่มตื่นเต้นนะคะ คือตอนเด็กๆตอนที่ดูบาร์บี้อ่ะ เคยแบบอยากได้อะไรพวกนี้มากเลยนะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำเองก็ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คือสมัยนี้คือแบบดีอะทุกคนเขาแบบสานฝันอะนี่ <laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ย นี่เลย เป็นอะไร อ๋อ อันนี้ก็มีอันนึงที่ไม่ได้มาจากบาร์บี้เหมือนกันเนาะ เป็นการ์ตูนวัยเด็กของไมเลิฟเหมือนกันค่ะทุกคน เป็นอนิเมะแบบเรื่องแรกๆที่เคยดูเลยนะคะ ตั้งแต่เด็ก เริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะคะ อันที่ไม่ใช่บาร์บี้ จะเป็นอันนี้เลยนะคะ อันนี้จะมาจากการ์ตูนเรื่อง Mermaid Melody เนาะ หรือว่าเจ้าหญิงเงือกน้อยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของนางเอกนะคะ ก็คือของลูเซียนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะคือชอบมาก เราเคยแบบมันเคยฮิตดินญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคน ดินปั้นอะไรเงี้ย ไมเลิฟก็คือปั้นสร้อยออกมาเองนะคะ แล้วก็ใส่ คือทำเองจริงๆ เพราะว่าตอนเด็กอ่ะชอบเรื่องนี้มาก จริงๆ ไมเลิฟมีอีกอันนึงด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้คือ pre-order มาจากต่างประเทศนะ อันนี้งานจะค่อนข้างเนียบกว่านะคะ แล้วก็จะมีไข่มุกด้วย ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่มุกเนี่ยสามารถเอาออกมาได้นะคะ นี่ ก็คือเหมือนของการ์ตูนจริงๆมากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นงานแบบปุ๊กปิ๊กอะเห็นแล้วน่ารักดีนะคะ ก็เลยสั่งมา เดี๋ยวไมเลิฟจะลองแกะอันนี้ออกมาดูนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวสร้อยเขานะคะก็จะเป็นลูกปัดนะคะนี่ อันนี้ในร้านเขาก็ขายครบ7สีเลยนะคะทุกคน เพราะว่าในเรื่องมันจะมีทั้งหมด7สีด้วยกันเนาะ แต่ว่าไมเลิฟสั่งมาแต่สีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะ เอาอันนี้ละกัน จะบอกว่าอันนี้ตอนที่เห็นคือเล็กมากทุกคนเล็กกว่าแบบที่คิดไว้ที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนดูดิ <laughs> คือน้องจิ๋วมากอะ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสร้อยนะคะจากบาร์บี้เรื่องปราสาทแห่งเพชรพลอยนั่นเองเนาะจะแกะให้ดูกัน นี่ สายก็จะเป็นเชือกนะคะทุกคนอันนี้ นี่นะคะตัวหินจะเป็นสีแบบนี้เลยเนาะเหมือนแบบเนี้ยจะมีหิน2สีถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าเมเลิฟสั่งสีนี้มาเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาสะท้อนแล้วมันเหมือนแบบในเรื่องจริงๆอะไรอย่างงี้ก็เลยสั่งสีชมพูมานะคะโอเคค่ะอันต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เลยอันนี้มาจากบาร์บี้เรื่องเมอริอานะคะไม่ มันคือบาร์บี้เรื่องเงือกน้อยผู้น่ารักมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นของเมอริอานะคะอันนี้น่าจะซีซั่น2ไม่แน่ใจทุกคนไม่ชัวร์ว่าซีซั่น1หรือ2แต่คิดว่าน่าจะ2นะคะ หรือมันคือซีซั่น1จำไม่ได้อะแต่จริงๆเราสั่งมาครบ2ซีซั่นนะคะแค่สั่งมาคนละรอบนี่นะคะตัวสร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คืออันเนี้ยจะบอกว่าเป็นบาร์บี้เรื่องที่ชอบที่สุดเกี่ยวกับนางเงือกเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่กระตุ้นความอยากเป็นนางเงือกขึ้นมาอีกด้วย <laughs> น่ารักอะอันนี้จะเป็นเรซินนะคะทุกคนเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ห้อยด้วยลูกปัดนะคะต่อมานะคะเหลืออีก2กล่องนะคะคาใจกล่องนี้ทุกคนรู้สึกว่าไม่ใช่ของเล่นขอลองแกะดูก่อนนะรู้สึกว่าของเล่นน่าจะเหลืออีกกล่องใช่กล่องนี้ไม่ใช่ของเล่นนะคะทุกคนอันนี้เพิ่งมาเป็นของรีวิวนะคะแกะแล้วก็เก็บไว้ละกัน <laughs> โอเคค่ะทีนี้เราก็จะเหลือกล่องสุดท้ายนะคะทุกคนแสดงว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นเมอริอาอีกซีซั่นหนึ่งแน่เลยนะคะแต่ว่ามันจะมีอันเดียวเหรอไม่เลิฟขาดอะไรอีกจำไม่ได้เดี๋ยวลองมาแกะดูกัน นี่ โอเคมี2อันนะคะนี่เลย เดี๋ยวนะตกใจนึกว่าสั่งมาไม่ครบนะคะ <laughs> มันยังมีอีกอันนึงนะคะนี่เป็นของเมอริอาคือตอนแรกก็ตกใจว่าแบบออกมา2อันเอ๊ะทำไมไม่มีของเมอริอาก็จำได้ว่าสั่งมาครบแล้วนะตกใจค่ะทุกคนหยิบออกไม่หมดเองนะคะโอเคค่ะมาเริ่มดูของเมอริอากันก่อนเลยเนาะนี่แหละไม่ชัวร์ว่าอันไหนซีซั่น1ซีซั่น2แต่ว่าคุณว่าอันเนี้ยน่าจะซีซั่น1อันนี้น่าจะซีซั่น2นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นเรซินนะคะทุกคนส่วนอันนี้น่าจะเป็นหอยหรือเปล่าหรือเป็นเรซินน่าจะเรซินหมดเลยส่วนตัวคล้องนะคะจะเป็นเชือกนะคะรู้สึกสานฝันมากๆอีก2อันนะคะจะมาจากเรื่องเดียวกันเนาะนี่เลยนะคะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามาจากเรื่องอะไรแต่ว่านางเอกอะชื่อเอลีน่านะคะเดี๋ยวมาแกะอันนี้กันก่อนก็คือเอลีน่านะคะใส่2สร้อยเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเรซินเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีการไล่สี ส่วนสายห้อยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ไม่เลิฟจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะทุกคน อันนี้จะเป็นอีกอันนึงนะคะ จะเป็นสร้อยแบบนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นมุกเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคะว่าอันเนี้ยเขาใส่กันแบบไหน เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะใส่2อันด้วยกันเลยนะคะ หมดแล้วค่ะทุกคนสำหรับพัสดุของเล่นในวันนี้นะคะ รู้สึกปุ๊กปิ๊กแล้วก็ใจฟูมากๆเลย <laughs> เป็นไงกันบ้างคะทุกคน มีใครเคยดูเรื่องไหนมาบ้างไหมคะ หรือว่ามีใครเนี่ยชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้าง ลองคอมเมนต์บอกไมค์กันมาได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะไมเลิฟก็มาแกะพัสดุกันเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไมค์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ไมค์ด้วยค่ะ จะได้ดูคลิปไมค์ก่อนใครเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย